ถุงทองต้องกินข้างบนประจำเลยนะเราลูกเอ้ย เดี๋ยวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ครบไหมครบ นู่นทองดำไปไหนทองดำ ไปแล้วทองดำ สาวอ้อนชอบกินข้าวนี่สาวอ้อนเอาละข้าวปั้นไปแย่งแล้วข้าวปั้น ข้าวปั้นไปแย่ง สาวอ้อนกินข้าวแล้ว โอ้มากินเลยลูก ข้าวผัดไปไหนผัด ผัดเอ้ย ไปกินอิ่มเดี๋ยวออกไปใส่บาตรกันหกโมงออกไปใส่บาตรกัน ก็จี อ้าวข้าวผัดอิ่มข้าวผัดทองดำข้าวต้มอิ่มกันแล้ว อะไรละเชอรี่หืม ไปกินให้อิ่มเชอรี่แล้วอ่ะ อือหือป้าตัง นอนพุงติดพื้นเลยป้าตัง กระปูน ปูนไปไหนมา หืม ไปกินให้อิ่มลูกไป เสียงไข่เกาเล็บ หืม ข้าวนึ่ง อ๋อ ข้าวนึ่งอยู่นู่น เดี๋ยว เดี๋ยวไข่เกาเล็บ เดี๋ยว อ๋อ ข้าวสวย ข้าวสวยเกาเล็บ อ๋อ ไม่กินข้าวเหรอ อ้อนเอ้ย เราชอบข้าวไม่ใช่เหรอลูก หืม ดูเขาปั้นกินตัวเดียวเลย ไม่แบ่งใครเลยนะปั้น เราอะ กินตัวเดียวเลย ท่าทางจะอร่อย ถุงทอง หมดไปชามนึงแล้ว ถุงทองหมดไปชามนึงแล้ว สงสัยจะอร่อยไงลูก หืม กระปูน ปูน เขาไปไหนลูก แบ่งกันกินนะข้าวปั้น อย่าห่วงกันนะ อ้าว ข้าวสวยมากินต่อแล้วลูกสวย หืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า